อยู่ยิน
ก็คือตอนนี้ก็คือแน่นรับแน่นเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะมีเรื่องเพลงปล่อยออกมาไหมคะพี่ก้องคะ
เดี๋ยวจะมีเพลงกับ DTK นะครับ DTK Boy Band ก็เป็นเพลงช้าอยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ สำหรับผมรู้สึกว่ามันเพราะที่สุดสำหรับหลายๆเพลงที่ผ่านมาของ DTK จินยืนอย่างเดียวนะครับอย่าถามเขาเลยครับเพราะว่า หรือว่ามีล่ามเกาหลีไหมครับอยู่เนี่ย
ให้เขาสวัสดี
แนะนำตัวแนะนำตัว
Introduce yourself. Introduce yourself.
안녕하세요. 저는 한국에서 온 25살 경진이라고 합니다. 저희 이름은 진입니다. My friend,
มีล่ามมีล่าม
speak Thailand.
ครับ กำลังจะแปลให้
สวัสดีครับผมจินนะครับอายุนะ25นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
잘 준비됐나요?
네. 근데 이럴 줄 알았으면 얼굴 화장 좀 하고 올 걸.
เตรียมตัวได้ตอนนี้เตรียมตัวได้ดีแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดรู้ว่าสิวเยอะขนาดนี้น่าจะแต่งหน้า
รอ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 
이거 처음이에요, 이렇게.
네, 처음이에요. 처음이에요.
น้องจินเล่นตำแหน่งอะไรคะ
มิดฟิลด์ครับแดนกลางตัวรุกครับ
เดี๋ยวครั้งนี้จะเล่นในรอบที่หนึ่งหรือว่ารอบที่สอง
เล่นกันเรื่อยๆด้วยความที่ตอนนี้นักเตะเราน้อย <laughs> ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าครบทีมกันหรือยังครับแพ้ฟาวได้ไหมครับแมตช์แรก หรือว่าใครที่ มีสำมะโนครัวเป็นคนอีสานเตะช่วยนะครับ คนไม่พอครับ
เห็นว่าแดนป้องกันวันนี้ขาดตัวหลักไปด้วย
ขาดซุปเปอร์เล็กไปครับเพราะว่าเมื่อคืนโดนเตะสน่วมแต่ก็ชนะนะครับแต่ก็ชนะแต่ว่าก็ไม่ไหว นะครับหลายตำแหน่งหลายตำแหน่งวันนี้ก็ขาดเยอะมากเลยครับผมมันจะเป็นโจอี้ลำเพลินก็บาดเจ็บเมื่อวานก็มาไม่ได้นี่ครับผม
จะสามารถรักษาแชมป์ได้ไหมครับ
ผมว่าแค่ไม่แพ้เยอะก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
พูดถึงเงินรางวัลให้เกิดการกุศลของเราครั้งนี้จะไปที่ไหน
มีเหมือนมีผู้จัดการทีมที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับก็เรียนไปแล้วนะครับผมที่น่าจะเป็นแถวทางโคราชครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วจากครั้งที่แล้วที่ไปมอบเป็นยังไงบ้าง
โอ้รอบที่แล้วเตะเสร็จก็ไม่รู้หายไปไหนเลยผมอะแต่ว่าทีมงานก็จัดการกันไปครับ <laughs> เตะเสร็จรู้มันหายไปไหนนะครับอ่ะ
โอเค
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับเดี๋ยวค่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจนสู้
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ทุกที
สู้ไม่สู้ ไป เธอเส้น กินข้าวยังกินข้าวยัง ไปบ๊ายบายสู้สู้ ไปดิง